เมื่อก่อนมีตำหมูพร้อม
โอ้อยู่ผู้เดียวมาเม่นโลด <laughs> บอกทำไม อ้าววันนี้ก็สิเฮ็ด กินนะทุกคนเฮ็ดโคกินนะ
เรามาแล้วบ่ เรามาแล้วบ่
เมาบ่แม่นนี่
เอาไปแจกปูไม่ได้ ทู แม่เมื่อไหร่
มามาทุกคน ตัวถ้ำตัวถ้ำ ตำทั่ว
ตำทั่วนำเนาะ เอาทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องพวกปลายหมดสุขุสุคน พบพอกันคือเก่าคือเดิมกับบักคำสูนนะพี่น้องนะ อ่ะมื้อนี้ก็ มาเปิดคลิปตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย มาเปิดคลิปตอนค่ำๆนี่ ออกมากะวิทมากะวิทแต่บ้านนะ มื้อนี้สิไป เอาอาหารดีเนาะเอาอาหารดีนำมัน นายพรานนะมื้อนี้นะเอาอาหารดีนำนายพราน ซึ่งเป็นลุงบ้าคำสูนนี่ละ เออ นายพรานลุงด้านเพิ่นนั่นหากะมาแต่ดงทุกคน หากะมาแต่ดงเพิ่นนอนนั่น นอนดงพุ่นนะเพิ่นโทรมาว่า มาเด้อมาเอาอันอาหารดีเด้อพุ่นนะเพิ่นได้ซีนเมน ได้ซีนเมนมาแต่ดงเพิ่นทุกคนเลย ก็เลยโทรบอกบ่าวคำสูนน่ะไปเอามากินนะ บ่าวคำสูนก็ ว่าสิไปเอาตอนนี้ละ กำลังสิออกมาพิดบ้านทุกคนมาเปิดคลิปอยู่นี่นะ ไปทุกคนไปเบิ่งว่าซีนเมนนี่ลุงเพิ่นได้หลายซำเลยเนาะตัวใหญ่ซำเลยนะแล้วเพิ่นเฮ็ดพูดแล้วแล้วบอก ไป ไปทุกคน ลุย ทงบ้านทงหน้าบ้านจำหาดนี่ก็เขาเจ้าก็ เข้าปั้นแน่ แล้วมาเลยทุกคนเลยปั้นแล้วเกี่ยวแล้ว อย่างเนี้ยก็เข้างานนะ เข้างาน ฮอดบ้านจำหาดแล้ว น้อยก็เอามาให้แต่หน้า บรรยากาศแบบบ้านๆนะ คำนะครับเขาเจ้าฮับมาแต่ให้แต่หน้านี่ก็เฮิรน ในพาดน้ำใสเพิ่นนี่นะ เฮิรนส่งหมู่หาด อยู่ข้างวัดเบื้องนั้นละเฮินในพานลุงดาดเพิ่นกะ เต็มหัวเพิ่นมาฮอดแล้วบ่ มาแต่ลงฮอดแล้วบ่
เม็นคือแหบไม้อย่างนั้นล่ะ
ฮะ
มันชอบเม้นไม่ได้
แหหมูนะบ่
บ่แหหมูเนาะ
เออ
มันกัดเก่งมันนั้นเม้นอันนี้ปั๊บมันหักกระทือมันจันกัด
<laughs> ถือหมูนี่มันรุดเนาะเสียดายเลยถือหมูนะ
อย่างนี้มันเยอะเนาะ
โอ้
ไม่ได้มีมือชมกินเม้นนะก่อนนะเอามาได้จูนมาตู้ฮะ น้องนะ
หมูเขากินขนาดแล้วบ่
เนอะ เม็ดเลยเติมแล้วก็ขึ้น กูมาเช้านี่ตอน5 โมง มีในเช้าเช้านี่กูดังไฟมันนี่
ขยาย
ไม่ตู้ แบ่งของผมแก้วได้ บุกูมาฮั่นเลยเออเอ็นี่ผมแก้ว แบ่งบุกูแล้วก็ มันเป็นผมแก้วมันพอกินต้องถึงไปกินง่ายน้ำเดียวตื้อมือ
เออ
โก ผมแก้วมันย้อนนั้น
เออเพิ่นไปเพิ่นน่ะ
ขึ้นไป เอ็ดหายอยู่พุ่นแล้วมันไปไกลกับของเฮาฮะ
เออเพิ่นไป
บุโกไปซอยวิหันแล้ว แบ่งกินเม็ดไปจะไปกินแต่พุ่นมีพวกกินหลายคนมาตื้อมือไปคน หลายตัวเม็นก็เยอะไปเลยได้ กลับมากัวเอ็นมัม แล้วนะ
นี่พี่น้องเอ้ย
เมื่อก่อนอยู่ตามหมูพอมึงเห็น
โอ้อยู่ผู้เดียวมานแม่นโลด
<laughs>
<laughs> บอกทำไมไปสมอย นะ
เมน
เม่นกินเม่น
มันเยอะแล้วเมนห้าม
นี่ทุกคน โอ้เกือบ2 โล ถือตัวใหญ่เติบ โอ้ โหมัน มีสองขา
ถือตู้น่ะโคกินได้ ให้เจ้าบึงโหมันเนาะ
ใหญ่เติบ เฮ็ดครัวกินนะทุกคนนะ นี่ เฮ็ดครัว อ้าวมันนี่ก็สิเฮ็ด กินนะทุกคนเฮ็ดครัวกินนะโอ้ โหขาปังใหญ่เลย นี่ จัดการก่อน ถึกแฮวว่าเขาไหม้นะ ว่าเขาไหม้เพิ่นนั่น เพิ่นมาก่อนเนาะมาก่อนล่ะ ลุงดาดมาตำหลัง พอดีเหม็นถึกแฮว มาเขาไหม้ไปสองมื้อพอดีมา ลุงดาดเพิ่นนอนเฝ้า แฮว พอดีเหม็นถึก มาเลยมื้อนี้เพิ่นน่ะ นี่
<laughs> ตัวหายานวดคิดว่าเราถือโทรศัพท์ไป เรามาแล้วบ่ เรามาแล้วบ่ ฮะ เออเดือน30เออแต่น้อยเอาเงินไปเฮ้ออ่าน
กิน
เมาบ่ เมาบ่แม่นนี่
ไว้นี่ โอ้เป็นประเทศ มันแม่ยังเข้านั่นหัวแม่มันนี่บ้า เอาไปเตะกับปูไม่ได้ ทู แม่เมื่อไหร่คือนี่แหละไป ทำดีก็เขากินเขาเนาะเป็นบ่ายโมงแล้ว ว่าเลย
นี่มี
อืม
ได้บ่รู้ว่าชื่อเอา
ได้
นี่
กินแม่น
นี่มาดูไปกันเราไงก็ไม่เลย
ซื้อหัวข่านะมันยังหอมเลย หัวข่า ใบขี้หูดหมดเลยซื้อ
แม่มันเอื้อยแล้ว
แล้วก็ซื้อขิงนำ
มาเช้านี่เอาตัวให้บ่
หม้อเฮาก็พดแล้วทุกคน เอาลงเลยนะ เอาลงครัวมันสุกก่อน เสียน้ำหน่อยนึง
เอา
นี่ เสื้อ ใบขี้หูดน้ำ มันยังหอม โคมันสุกแล้วก็ เสื้อน้ำเลยพี่น้องเลย เสื้อน้ำลงไปเลยบัด สูตรบาคำสูน สูตรบาคำสูนนะเฉพาะบาคำสูนนะ สูตรโคเมน เล้งไฟเลยบานนี้
เค็มไหมเค็มเลยนะ
บ่เค็ม
เสียไป
บ่เค็ม ซื้อโลดบ่เค็ม
แกงอาหาร
นี่
เราอยากสลาย
ซื้อหลายแซ่บหลาย
เป็น เดี๋ยวเอาเค็มหน่อยนึง น้ำมันเลย แซ่บอยู่ พอละ
ตีเล็กไม่เล็ก
บ่ ในเมนเลย
เงินที่เด็กมันเฮ้ยจะมันนี่เฉยเลย
ในเมน
ลืม
เออ
ชูแล้วเงินที่เด็ก
เงินเองกับพอให้แต่เช้าเนี่ยบอก
คือบ่ นั้น
ถึกบ่เนาะ พอเป็นตาจิบ่ให้แท้
เออ
จังไงจังไง
เออจัก
เงินพร้อมเงินพร้อม
เปิ้จักว่าถึก
พักลบเธอเลยหยาแร่เสานี่น่ะ
เออ
หยาแร่มาเอาเงินบอก
เจ้าแลคือมีเห็น
ตอนนั้นมาเอา
เออมาเอาบ่
เนี่ย
จ้า เอาเพื่อทางเอาบ่
แกงเขียวหวานแซ่บได้ไหมเนี่ย
เหมาะ
ดีป่ะ
ให้ลองเบิ่งเนาะ
ค่อยแกงเขียวหวาน ไม่ใช่เอา
เธอเลยสองคุกกี้ไรเนาะ ลบเธอเลยฮะ เป็นนี่เธอเลย
อ่ะ อันนี้ฉันเชื่ออันย่าเหลือ1,000 ยาซื้อค่อยไปตายอ่ะของค่อยเนี่ย
เอาไปเป็นนี่
บ่ค่อยผ่านมันเจ้าค่อยผ่านมันย้ายจาก10,000ซื้อได้ก็ตายของ3,000เลย 9,000แล้วก็อีเทปเนี่ยเออ9,000ของ3,000อีเทป นี่นะ ดูใจไม่ได้ดูนะ
มาทุกคนตัวถ้ำ <laughs> ตำทั่ว
ตำทั่วนำเนาะ
ตำมักทั่ว ฤดูกาลมักทั่วแล้วทุกคนเอ้ย ตำทั่วยามนี้ใส่มะกอกแซ่บแซ่บเชโนก็เห็นมะกอกแล้วก็อดใจบ่ได้นี่มะกอก
เออ
ผมเห็นมะกอกบาคมชูนได้มะกอกใช่ตำมักทั่ว
มะกอกบางคำซูนแห้งแซ่บนะ
หืม เคยกินแล้วบ่
ร้อยทายตามโทชาโน่นะ
ถ้าแบบทัวกันแป๊บนึง
โอ้เขากะ ควร เมนเขาก็เรียบร้อย ทาตามโทนะ ตามโทชาโน่ ตามไม่ไหวนะ
หืม
หิวแล้ว
ได้
ไปได้อัน FC บ่นะ
แม่นไปได้ FC ฝากมาให้ขอบใจ FC เด้อแดกแซ่บแซ่บ FC ก็ใจดีดีฝากปลาแดกฝาก กระเทียม ใส่มะกอกกันทุกคนเลยใส่มะกอกแล้วก็ย่าบ่ใส่เลยมะนาว โอ้น้ำลายแตก มันจะหิวข้าว ใส่มะกอกมากนึงเลย <laughs> กำลัง ยังบ่ชุกคักไปเลยทุกคนเลยกอกนะ มะกอกมีมะกอกแก้วอีกบ่ ดื่มสงสัยดื่มใส่ผงนัวทุกคน
เชื่อกับน้ำปลา
ชิมมันก่อน
นี่เลยแซ่บ
ฉันว่าลืมใช้ผงนัวบ่
เอาน้ำปลา เบิ้งให้ชิมมึงนี่
หรือว่าใช่แล้ว
เชื่อแล้ว
<laughs>
ยัง
ยัง
คือน้ำปลา
นัวดีเนาะใช้มะกอกแล้วก็นัวนัว ใส่จังน้อยเนาะ
จากลายเลยก็ได้
อืมบางคนสูตรมักนัวขนาด
เอ้าท่าน จะได้สนุกบ่ใช่
อืม กดมุกละ
แต่คอยบ่มักนัวคอยจะได้สนุกมาเป็นเม่บ่
ค่อยซื้อโนค่อยไปซื้อนัว
บ่
เจ้านี่ แม่นนัวเนี่ย <laughs> แม่นเนาะ ชิมก่อน
ค่อยชิมดูก็ดูมันเถอะ
อือหือ สวดยอด
เสียจานนะ
ทั่วไฮทุกคนเลยเป็นอันนี้แหละ บอกคือทั่วปักยาวแซ่บแซ่บทั่วไฮ
เรียบร้อยเอาหมูถั่วมาตื้มอีก หมูถั่วหนึ่งหมูถั่วหนึ่ง อันนี้ หมูถั่วหนึ่ง มีมะเขือนำ เรียบร้อยทุกคน เอาเรียบร้อยพี่น้อง
มี
มาเด้อข้าวแซ่บๆมากของศูนย์เด้อ อาหารแรงมันนี่ก็ตำถั่ว นี่โคเมนแล้วก็ นึ่งถั่วอันนี้ก็ซีน
เอาชีสหน่อยนี่กะ
มาเล่นไม้
ไหม
มื้อนี้กิน3คนมื้อนี้เขา สาวโบนัสกับ นี่เพิ่นก็เมื่อไปโพนบก เมื่อเกี่ยวข้าวซอยเอาเอ้ยอยู่โพนบก อยู่3คนมื้อนี้
คมเลย ก้อนนะ แก่ง กาจับกองไปชื่อ กระลำหมดเลย
แก้ได้แต่นี้
เอาไปพี่
ส่วนที่จะแก้นะ
พอแล้วเฮ้ยปลาไหลกินหมูเบิด
อะไรกินหมดเนา
ได้ครับ เอาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อ FC กินข้าว มันซื้อมาตังกองพินมุมนะตะโกนนะเนี่ย อ่ะเฮ้ยโกน กองกองนั้นพี่
เหมือน
ไม่บอก
คือนี่ขมไหมเนาะ เห็นว่ามันเนี่ย
เหลือสองคนทุกคนเลยบัด
กินหอดชาวโบราณ
สาวโบนัสเพิ่นไปคนบกแล้วเพิ่นบกคิดฮอดนอนแม่จ้ะ มารุ่น อาหารหากินยากนะทุกคนนะกินเม่น อยู่บ้านป้าบ้านดอนกินอาหาร
มันมา
หายาก ปีนี้ได้กินสองเครือแล้วเนาะกินเม่น แต่วันนี้
เหิงหมานเท่านึง เดี๋ยวแกงหน่อไม้ซีดบดนี่ใครวะ
เนาะ มากินไปธรรมดาเนาะ บัดได้กินผัด มีกุยหน่อยนึงทุกคนเลย ชิ้นเม่นนะสโนก็แต่เกิดมาหากินสองเทื่อ คันบ่มาอยู่บ้านบ้าวคำจูนก็บ่ได้กินทุกคนนะ บ้านเจ้าโนบ่มี
อาหารแปลก <coughs>
อือหือ งานแปะ
อยู่เข้าป่าเข้าดอนกินอาหารแปลก เอาโอเคทุกคน คอยก็อิ่มนะยังแต่สโน่นะคอยกินบ่หลายคอยนะ
อืม <laughs> คืออยากโยนมาทางวีเนาะ
โอเค <laughs> คอยกินบ่หลายคอยนะยันตุ้ยเลยทุกคนนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาฮอดนี้ก็
คอยบ่ยันตุยทุกคน
<laughs> ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยก็ขอบใจ FC พี่น้องปองปายทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็ รับชมแล้วก็กดติดตามเพื่อกำลังใจบ่าวคำสูนนะ เอาสำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็อยู่ดีมีแฮงทุกคนหังมีร่ำรวยเอาบ๊ายบายทุกคน สบายดี
บ๊ายบาย สวัสดีขอบใจเด้อ